มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพลเอกจีรัตน์บุญชยา ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและคณะ กรุณาเดินทางตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงาน ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมกำลังพลให้การต้อนรับ ประกอบด้วยการตรวจเยี่ยมศูนย์พัฒนากีฬากอล์ฟมิ่งเมือง นพค ห้าหนึ่ง พร้อมเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้และโครงการทหารพันธุ์ดี พาเลี้ยงหอยปัง สร้างความหวังกับหนูนา ซึ่งเป็นการดำเนินการโครงการ หนึ่ง นพค หนึ่ง ฟาร์ม หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ชุมชน ของนพค ห้าหนึ่ง พร้อมกับพบปะกำลังพลและให้โอวาท รวมทั้งปล่อยพันธุ์ปลา ณ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลโนนหนามแท่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ
จากกรปกลางสร้างตำนานผ่านถึงวันนี้ จากวันที่ต่อสู้ภัยร้ายผ่อนคลายทุกเข็น ช่วยชาวประชาฝ่าทุกทนพ้นลำเค็ญ